สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะวันนี้นะคะนุ้ยมีรถนะคะ ที่เตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นเจ้าตัวกระบะแคปรุ่น XL นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะใกล้จะหมดแล้วนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ก็ลองโทรมาคุยกับนุ้ยได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 645,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดแต่งเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ พร้อมกับตัวไฟสิวสีส้มแบบนี้นะคะ ในส่วนของกันชนหน้าเดิมนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ หรือว่าสีเดียวกับตัวรถนะคะนี้เราทำสีเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัดมา ซึ่งเข้ากับตัวกระจังหน้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟหน้านะคะ ให้กับลูกค้านะคะสำหรับไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเปิดปิดไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะคะ ในสำหรับตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้เอาแม็กยางนะคะ ของเจ้าตัว XLT มาใส่นะคะ ซึ่งจะเป็นขนาดขอบ 17 นะคะ ซึ่งทำให้ดูหล่อนะคะ แล้วก็เข้ากับคันนี้มากๆเลยนะคะ แต่งไม่เยอะนะคะ แต่ก็ดูหล่อได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวให้อยู่แล้วนะคะ ตัวฟิล์มนะคะ อันนี้เราติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะคะ ตัวคิ้วกันสาดนะคะ ติดให้ทั้งหมด 4 ชิ้นเลยทั้งด้านหน้าและฝั่งช่องแคปเลยนะคะเบ้ารองมือเปิดค่ะติดให้ทุกคันเลย อันนี้ช่วยกันรอยนะคะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้อัปเกรดนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีดำด้วยนะคะสำหรับรุ่นแคปของเรานะคะ ตัว Airbag นะคะ มีมาให้ทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำตัดสีเทาแบบนี้นะคะ หน้าจอมีหน้าจอ Sync 4A มาให้นะคะ ในส่วนของหน้าปัดจะเป็นแบบดิจิตอล 100% แล้วนะคะ สำหรับตัวฝาถังน้ำมันนะคะ เราได้ใส่ตัวครอบฝาถังเป็นสีดำด้านแบบนี้ให้กับลูกค้านะคะ ตัวฝาถังน้ำมันของเรานะคะ เป็นแบบ pop-up แบบนี้นะคะ ในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะ รองรับดีเซล B7 B10 และ B20 นะคะ ในส่วนของตัวล็อกฝาถังใช้ระบบเดียวกับตัวล็อกรถเลยนะคะสำหรับตัว roll bar เป็น roll bar เหล็กแบรนด์ Outlander นะคะ เป็นรุ่น GT นะคะ มีหูจับมาให้แล้วก็พร้อมจุดติดตั้งตะแกรงเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ อยากติดตั้งตัวตะแกรงเพิ่มเติมอันนี้ก็สามารถติดตั้งได้เลย และสำหรับรุ่น XL นะคะ ตัวนี้นะคะเดิมๆนะคะเขาไม่มีที่เหยียบขึ้นกระบะด้านข้างมาให้นะคะ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งได้รถในราคาที่ 600,000 กว่าบาทแต่ออปชั่นนะคะ พอๆกับเจ้าตัว XLT หรือว่า XLS เลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะสำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ อันนี้เป็นกันชนท้ายทรงห้างนะคะ หรือว่าเป็นกันชนท้ายนะคะ ของเจ้าตัวรุ่น XLT นะคะ อันนี้เราก็ใส่นะคะให้กับลูกค้านะคะหล่อๆแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานกันไปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หารถใช้งานนะคะ แล้วก็ราคาไม่สูงมากนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ แล้วก็ผ่อนแบบสบายๆนะคะ สามารถโทรมาคุยรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์ 0649626992 นะคะ เดี๋ยวนี้จะทิ้งเบอร์และ ID ไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะนุ้ยมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้านะคะที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Ford ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ